สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยเจ็ดสิบ บทที่หนึ่ง ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญาของท่าน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันแปดสิบสาม พระเยซูเจ้าทรงสรุปหน้าที่ของมนุษย์ต่อพระเจ้าไว้ในบัญญัติข้อนี้ว่าท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญาของท่าน ข้อความนี้ชวนให้เราคิดถึงพระสุรเสียงเรียกอย่างสง่าที่ว่า อิสราเอลเอ๋ย จงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้ามีเพียงพระองค์เดียว พระเจ้าทรงรักเราก่อน บทบัญญัติประการแรกของพระบัญญัติสิบประการ จึงเตือนให้ระลึกถึงความรักต่อพระเจ้าหนึ่งเดียวนี้ บทบัญญัติต่อไปจึงค่อยๆคลี่คลายว่ามนุษย์ต้องตอบสนองความรักต่อพระเจ้าที่ทรงเรียกเขาให้ตอบสนองได้อย่างไรตอนที่หนึ่ง พระบัญญัติประการแรก
เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เป็นผู้นำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาส ท่านต้องไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ท่านต้องไม่ทำรูปเคารพสำหรับตน ไม่ว่าจะเป็นรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในท้องฟ้าเบื้องบน หรืออยู่ในแผ่นดินเบื้องล่าง หรืออยู่ในน้ำใต้แผ่นดิน ท่านต้องไม่กราบไหว้หรือรับใช้เทพเจ้าเหล่านั้น มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน และรับใช้พระองค์แต่ผู้เดียวเท่านั้น
จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านและรับใช้พระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันแแปดสิบสี่ พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ให้เป็นที่รู้จักโดยทรงเตือนให้ระลึกถึงกิจการทรงสรรพานุภาพ แสดงพระทัยดีที่ช่วยเหลือให้รอดพ้นในประวัติศาสตร์ของประชากรที่พระองค์ทรงมุ่งหาว่าเราเป็นผู้นำท่านออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาส พระวาจาคำแรกบรรจุพระบัญญัติประการแรก ท่านจะต้องยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน ท่านจะต้องกราบไหว้พระองค์เท่านั้น ท่านจะต้องไม่ติดตามเทพเจ้าอื่น การเรียกและข้อเรียกร้องที่ยุติธรรมประการแรกของพระเจ้าก็คือให้มนุษย์ยอมรับและนมัสการพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ สองพันแปดสิบห้า พระเจ้าเที่ยงแท้หนึ่งเดียวทรงเปิดเผยพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์โดยเฉพาะแก่ชนชาติอิสราเอล การเปิดเผยเรื่องการเรียกและความจริงของมนุษย์มีความสัมพันธ์กับการเปิดเผยเรื่องพระเจ้า มนุษย์ได้รับเรียกให้เปิดเผยพระเจ้าอาศัยการกระทำของตนที่สอดคล้องกับการที่เขาถูกเนรมิตสร้างมาตามภาพลักษณ์ให้มีความคล้ายคลึงกับพระเจ้า
ตรีโฟเอ๋ย จะไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย และแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยมีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระองค์ผู้ได้ทรงสร้างและจัดระเบียบเอกภาพนี้ และเราก็ไม่คิดว่าเราหรือท่านมีพระเจ้าอื่นนอกจากพระเจ้าองค์นั้น ที่ได้ทรงนำบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยพระหัตถ์ทรงฤทธิ์และพระพาหาสูงส่ง และเราก็ไม่หวังในผู้ใดอื่น แต่หวังในพระองค์ที่ท่านเองก็หวังด้วย คือพระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ สองพันแปดสิบหก พระบัญญัติประการแรกนี้รวมบัญญัติให้มีความเชื่อ ความหวังและความรัก เพราะเมื่อเรากล่าวถึงพระเจ้า เราก็ประกาศว่าพระองค์ทรงมั่นคง ไม่เคลื่อนไหว ไม่เปลี่ยนแปลง ดำรงอยู่เช่นนั้นตลอดไป ทรงซื่อสัตย์ เที่ยงตรง ไม่มีความชั่วใดๆเลย เมื่อเราเห็นด้วยกับพระวาจาของพระองค์ เราก็จำเป็นต้องเชื่อและยอมรับพระอำนาจของพระองค์ ใครเล่าที่พิจารณาพระสรรพานุภาพ พระกรุณา และความพร้อมของพระองค์ที่จะประทานความดีแก่เราแล้ว จะไม่วางความหวังทั้งหมดของตนไว้ในพระองค์ แล้วถ้าใครพิจารณาถึงความดีและความรักของพระองค์ที่ประทานพระพรต่างๆให้เราอย่างมากมาแล้ว เขาอาจจะไม่รักพระองค์ได้หรือ ดังนั้น ข้อความที่พระเจ้าทรงใช้ตรัสในพระคัมภีร์ว่า เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเป็นทั้งคำนำและข้อสรุปของพระบัญญัติประการนี้
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า